สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมโจคนบ้านป่านะครับ วันนี้ก็มาหายิงปลานะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มีปลาให้ยิงหรือว่าจะเห็นปลาหรือเปล่านะครับ จะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ ลุ้นไปพร้อมๆกันกับผมครับ ว่าวันนี้ผมจะได้มีผลงานให้พี่ๆน้าชมหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามาชมช่องเล็กผมนะครับ ขอรบกวนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ครับลุยไปพร้อมกันครับ ปลาช่อนครับ ไกลครับ ลูกดอกลงข้างท้องไปครับ ไม่โดนครับ แถวนี้มีหนูพุกนะครับ ทางเดินมาครับ รอยกัดหญ้านะครับ ใหม่อยู่นะครับ ป่าหญ้านะครับ เสียดายมันไกลจากบ้านผมไปหน่อยครับ นี่ครับ รอยมันกัด กินข้าวสาลีครับ นี่ขี้มันครับ รอยขุดเล่นครับ ขี้ นี่ตัวโตอยู่ครับเนี่ยครับ ปลากระแหครับ ไซส์ปิ้งอยู่ครับ โดนครับ โดนครับ ไซส์ปิ้งครับ ไซส์ปิ้ง ยิงยากครับ เพราะมันเร็วครับ แป๊บแป๊บแป๊บข้างล่างมันเร็วครับ ไซส์สวยครับ ไซส์ปิ้งครับ ไซส์ปิ้ง อร่อย อร่อยครับ ปิ้งอร่อยนะครับ มันนะครับ ปลากระแหนะครับ สวยงามครับ เก็บปลาก่อนครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ข้างกระชังปลาครับ มีลุงเข้ามาลงขายนะครับ ธรรมชาติสวยงามดีครับ บรรยากาศดีครับ ลมโชยมาเย็นๆครับผม เฝ้ายิงกันต่อไปครับ เพื่อจะได้แต้มเพิ่มครับ ครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นกว่าแล้วครับ แสงไม่ค่อยมีแล้วครับ เดี๋ยวรอเฝ้าอีกสักครู่นะครับ เพื่อจะได้ยิงครับ มีปลาใหญ่ออกข้างนอกนะครับ ขึ้นหัวข้างนอกครับ วาวน้ำนะ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะ กูเตอร์จะได้ป่าอย่างครับ
เมื่อนั้นบ่ได้ซอยนะปลาตะเพียนห้องเนี้ย
อ๋อ ปลานิลปลาทับทิมไม่ติดหรอครับ
นี่
อ๋อมีน้ำดำติดเนาะ
เพียนห้องมันอยู่น้อยเนี่ยกะ
ครับ
มันบ่ออกอะ ออกเตี้ย ยังบ่ได้ซอยอ่ะ
ครับ ลุงเขาลงไข่เสร็จครับกลับบ้านนะครับ ครับปลากระแหที่ยิงได้นะครับ ปิ้งนะครับ ปิ้งสดๆนี่อร่อยมากครับผม สักครู่ครับ ส่วนตัวแล้วมันผมว่ามันมันดีนะครับ เนื้อมันหวานแล้วก็มันจะมันดีนะครับ ปิ้งแล้วก็เราสาดน้ำปลานะครับผม ครับ อร่อยครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ครับ มันเริ่มแตกแล้วครับผม เนี่ยฮะ มันนะ ร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็สาดน้ำปลาเข้าไปนะครับโอ้ยหวานครับผม เนื้อนุ่มหวานครับอร่อยครับ ครับได้ที่แล้วครับผม โห ร้อนๆนะครับ มันชาเลยครับผม สาดน้ำปลาเข้าไปครับ หอมมากครับผม กินได้ทั้งเกล็ดเลยนะครับหอมครับ อร่อยมากครับผม